สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับก็อยากจะมาทำเป็นเรียกว่ารีวิวนะครับมันจะมีหนึ่งปัญหานะครับที่ผมเนี่ยใช้เจ้าตัว Galaxy Z Flip 5 นะครับมาได้สักระยะใหญ่เลยนะครับเรียกว่าซื้อตั้งแต่มันเปิดตัวเลยดีกว่านะครับแล้วก็ใช้งานมาสักระยะหนึ่งเลยนะครับ พยายามที่จะชอบมันพยายามจะใช้มันนะครับแต่จะบอกว่า มันมีปัญหาจากการใช้งานที่ทำให้ผมเนี่ยอยากเลิกใช้มันเลยอ่ะ ผมรู้ว่าทุกคนอยากรู้ว่ามันคือปัญหาอะไรกันแน่นะครับดูจากหน้าปกนี่ทุกคนก็น่าจะรู้กันเดี๋ยวเราไปดูกันsansernนักข่าวมือถือนะครับจะต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัว Galaxy Z Flip 5 ที่ผมใช้มาเนี่ยใช้งานมาแบบไม่ใส่เคสนะครับแล้วก็ มันแทบจะแบบ ถ้าใช้งานแบบรักษาหน่อยนะคือมันไม่จำเป็นต้องใส่เคสด้วยซ้ำเพราะว่าใส่เคสบางทีเนี่ยมันทำให้ เจ้าตัวขอบข้างนี่มันถูกกัดได้นะครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับแต่ว่าคือมันมีสิ่งหนึ่งที่พอใช้งานมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่า มัน อาจจะต้องทำให้เราเลิกใช้เลยนะครับก็คือแม้ว่าจะเป็นชิป Snapdragon 8 Gen 2 นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันอยู่ในตัวมือถือตัวไหนเนี่ยมันก็ เรียกว่าการควบคุมพลังงานแบตเตอรี่เนี่ยสามารถทำได้ดีแล้วก็แบตอึดนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับแล้วยิ่งอัปเดตเนี่ย ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆนะครับคือยิ่งอัปเดตเนี่ยแบตก็ยิ่งไหลลงเรื่อยๆคือ ตัวนี้เนี่ยปัญหาที่รับไม่ได้เลยนะครับผมก็ต้องบอกเลยแล้วกันว่ามันก็คือในเรื่องของความร้อนคือผมก็เข้าใจนะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันแบตเตอรี่มันแค่ 3,700 mAh นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยแบตเตอรี่มันควรจะต้องทนกว่าซึ่งผมเองเนี่ยใช้เจ้าตัว Flip มาตั้งหลายรุ่นนะครับแล้วตัวล่าสุดที่ใช้เนี่ยก็คือเจ้าตัว Galaxy Z Flip 4 นะครับซึ่งเอามาใช้คู่กับเจ้าตัว Z Flip 5 เนี่ยพอใช้แล้วแบตเตอรี่ของตัว Z Flip 4 ดันทนกว่าเจ้าตัว Z Flip 5 แล้วดันร้อนน้อยกว่าด้วยอ่ะ มันทำให้ผมเนี่ยไม่กล้าจะอัปเดตเลยนะครับดูเจ้าตัว เฟิร์มแวร์อัปเดตของผมล่าสุดนะครับยังอยู่ที่ One UI 6.0 เลยนี่มันมีตัว One UI 6.1 มาแล้วแต่คุณคิดดูว่าใครจะกล้าอัพถ้าเกิดว่า เจอประสบการณ์ไม่ดีแบบที่ผมเจอเนี่ยก็คือยิ่งอัพเนี่ยความร้อนมันยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้ ตัวนี้เนี่ยในการถ่าย วิดีโอมากๆเลยนะครับเนี่ยเจ้าตัว Z Flip 5 เนี่ยชอบใช้ในการถ่ายวิดีโอมากๆแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยพอปัญหาความร้อน มันเข้ามา ยุ่งกับไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับมันทำให้แบตเตอรี่เนี่ยก็หมดเร็วขึ้นถูกไหมแล้วสิ่งที่ตามมาเนี่ยก็คือพอถ่ายวิดีโอไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยแม้ว่าผมจะชอบใช้High frame rate นะครับอย่างตัว 60 เฟรม per second แบบนี้พอใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ย พอเครื่องมันร้อนเนี่ยมันทำให้ตัว frame rate มันตกพอ frame rate มันตกปุ๊บ มันก็ทำให้ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพถ่ายวิดีโอออกมาเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันดูเอ๋อไปหมดไงมันคือปัญหาที่ถ้าเกิดว่าแก้ได้เนี่ยมือถือเครื่องนี้เนี่ยจะน่าใช้มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นจอที่ค่อนข้างสู้แสงแดดนะครับเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงกลางวันนะครับ แล้วดูจอที่ display เนี่ยเราสามารถเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจนนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าก็เป็นจุดเด่นของ samsung เหมือนกันเพราะว่าจอของเขาเนี่ยค่อนข้างสวยอยู่แล้ว ลองคิดดูนะว่ามือถือของผมเองเนี่ยเป็นมือถือที่ไม่ได้ใส่เคส และสำหรับคนที่ใส่เคสเนี่ยมันจะยิ่งร้อนเร็วกว่าการที่ถอดเคสแบบนี้อีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่เจอประสบการณ์เดียวกันเนี่ยคือคุณบอกได้เลยว่าเฮ้ยไม่ต้องบ่นว่าแบตเตอรี่ทำไมมันหมดเร็วหมดเร็ว เพราะว่า ความร้อนของเจ้าตัวชิป Snapdragon 8 Gen 2เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า คือมันเกิดอะไรขึ้นในการ Optimize ของ samsung นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับอัปเดตก่อนหน้านี้เนี่ยมันทำให้แบตเตอรี่เนี่ยดีแล้วนะครับ ร้อนค่อนข้างน้อย แต่พอ อัปเดต เฟิร์มแวร์ มาเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกว่าการ Optimize ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างด้อยประสิทธิภาพลง ดังนั้นอยากจะให้ ทาง samsung เนี่ยออกมาแก้ไขหน่อยนะครับ แล้วก็ในตัวของ Galaxy Z Flip ไม่ว่าจะเป็น Z Fold 6 Z Flip 6 เนี่ยขอให้มีการจัดการความร้อนที่มันดีกว่านี้หน่อย มันจะทำให้มือถือของค่ายคุณเนี่ยมันน่าใช้มากขึ้นกว่านี้